วันนี้เราจะมาหาอัญมณีสี่อันแล้วก็จะทำการซื้อเบ็ดนะผมอันแรกนะผมให้เราทำการซื้อ pickaxe มาทุบตรงนี้นะผมทุบที่มันจะมีอัญมณีโดนผลึกไว้อยู่นะครับผมก็ทำการทุบไปจนกว่าจะเก็บอัญมณีได้นะครับผมตัวนี้เป็นอัญมณีสีน้ำเงินนะผมตัวนี้จะอยู่ทางขึ้นเขาเลยเนาะโอเคนะครับผมก็ทำการเก็บนะครับผมตอนนี้เราก็จะได้อัญมณีสีน้ำเงินมาแล้วหนึ่งเม็ดนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปหาอัญมณีอันต่อไปกันเลยนะครับผมอัญมณีต่อไปนะผมให้เราทำการเดินขึ้นมานะครับผมจุดซื้อเบ็ด สามหมื่นห้าพัน นะผมให้เราทำการเดินเข้ามาในถ้ำมันจะมีบ่อน้ำให้เรามาด้านซ้ายนะครับผมของบ่อน้ำ โอเคปีนเข้ามา อ่ามันจะมี เอ็น พี ซี คนหนึ่งเขานั่งอยู่ตรงนี้ให้เราทำการกดคุยไปนะครับผมเขาจะให้อัญมณีสีเขียวเรามาแบบนี้นะครับผมโอเคนะผมเดี๋ยวทำการหาอัญมณีอันต่อไป อัญมณีอันที่สามนะครับผมให้เพื่อนๆสังเกตว่าจะมีอ่าสะพานข้ามนะครับผมให้เราเดินมาฝั่งนี้เราไม่ต้องข้ามไปนะครับผมให้เราเดินมาอ่าตรงโขดหินตรงนี้เขาจะมีโทเทมขายนะครับผมตรงนี้จะเป็นโทเทมที่อ่าเอาไว้กดหาอัญมณีสีส้มนะครับผม ทำการกดซื้อไปเรียบร้อยนะครับผมก็ให้เพื่อนๆสังเกตสะพานตรงนี้ให้ดีนะครับผมอยู่ตรงหลังหินตรงนี้เลยหลังจากที่เราซื้อให้เดินย้อนสอนกลับมานะผมตรงทางขึ้นนะผมให้เดินมาเรื่อยๆจนกว่าจะเจอสะพานตัวนี้นะผมสะพานข้าม โอเคให้เราเดินไปเรื่อยๆจะสังเกตเห็นหินตรงนี้ไหม อ่าหินตรงนี้เลยนะผมตรงข้างสะพานให้เราโดดลงไปนะผมตรงต้นไม้นะครับผมปึ๊บ อ่ะนะครับผมตรงนี้จะเป็นจุดที่อัญมณีสีส้ม drop นะครับผมหลังจากกดโทเทมตัวนี้จะเป็นภาพตัวอย่างที่ผมทำการอ่ากดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมีอัญมณีขึ้นมาแบบนี้ก็ให้เราทำการกดเก็บไปนะผมแล้วก็เพื่อนเราก็สามารถเก็บได้เหมือนกันเนาะโอเคอัญมณีต่อไปออกนอกพื้นที่หน่อยนะครับผมก็จะไปเกาะผู้เล่นใหม่ก่อนนะครับผม ในเกาะผู้เล่นใหม่ตรงป้ายนะครับผมตรงป้ายรายชื่อจะมีอ่าปุ่มซ่อนอยู่จะเป็นปุ่มสีแดงเราต้องกดให้มันเป็นสีเขียวนะครับผมทั้งหมดมันจะมีห้าปุ่ม อ่าตามเกาะต่างๆนะผมเดี๋ยวเริ่มจากเกาะต่อไปจะเป็นเกาะอ่าวนะครับผมให้เรามาตรงเกาะอ่าวแล้วก็เดินเข้าไปข้างในนะผมเดินเข้าไปข้างใน โอเคตามไกด์เราไปเดินเข้ามาข้างในจะเห็น เอ็น พี ซี สองคนนะผมเขานั่งแล้วก็ยืนอยู่นะครับผมหลังขอนไม้ก็จะมีปุ่มสีแดงให้เรากดไปนะผมตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มที่สองแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาปุ่มต่อไปกันเลยนะครับผม ปุ่มต่อไปให้เรามาที่เกาะโจรสลัดหรือว่าเกาะหัวกะโหลกนะผมให้เพื่อนๆสังเกตจะมีหอคอยนะครับผมหอคอยข้างๆเกาะนะผมให้เราปีนขึ้นมาตรงหอคอยมันจะมีปุ่มอีกหนึ่งปุ่มนะครับผมตัวนี้ก็อาจจะเป็นปุ่มที่สามแล้วนะผมก็ทำการกดไปให้เป็นสีเขียวเนาะให้เพื่อนๆเข้ามาในเกาะแล้วก็สังเกตดูหอคอยนะครับผมแล้วก็ปีนขึ้นมาเดี๋ยวเราจะไปหาปุ่มต่อไปกันเลยปุ่มที่สี่นะครับผมก็จะอยู่เกาะหิมะนะครับผมให้เราทำการเดินขึ้นไปบนเขานะครับผมพอเราขึ้นมานะผมจะเห็น เอ็น พี ซี ยืนอยู่ตรงริมหน้าผานะผมให้เราทำการเดินเข้าไป อ่าปุ่มที่สี่นะผมจะอยู่ตรงระหว่าง เอ็น พี ซี ตรงนี้ตรงเสานะครับผมให้เราทำการกดไปนะครับผมอ่ะตอนนี้ก็ปุ่มที่สี่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปหาปุ่มต่อไปกันเลยนะครับปุ่มที่ห้าปุ่มสุดท้ายนะครับผมจะอยู่เกาะโบราณนะครับผมจะอยู่ตรงเตาเผาเนาะหลังเกาะเลยนะครับผมนี่ตรงซื้อเบ็ดหินนะครับผมโอเคนะผมก็ทำการกดไปนะครับผมอ่ะหลังจากที่เรากดปุ่มที่ห้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เราทำการวาร์ปกลับไปเกาะใหม่หรือว่าเกาะภูเขาหิมะนะครับผมอ่าตอนนี้เราก็กลับมาตรงที่แท่นอัญมณีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เราเดินไปหา เอ็น พี ซี ที่นอนอยู่ข้างๆนะครับผมอ่าเดินเข้าไปเลย แล้วก็ทำการกดคุยนะครับผมอ่ะเขาจะเปิดแท่นให้เรานะครับผมก็ให้เราทำการกดซื้อไปเลยนะผม สองแสนห้าหมื่น เหรียญโอเคกดไปอ่ะตอนนี้เราก็ได้อัญมณีมาเป็นที่เรียบร้อยนี่คืออัญมณีทั้งหมดที่เราได้มานะผมสี่ชิ้นนะผมก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็ทำการอ่าเอาไปใส่นะครับผมในสีต่างๆที่เขากำหนด เริ่มจากสีแดงนะผมทำการกดเข้าไปเลยปุ๊บนะนะครับผมแล้วก็ต่อไปจะเป็นสีน้ำเงินนะครับผม กดไป แล้วก็จะเป็นสีเขียวนะครับผม สีสุดท้ายก็จะเป็นสีส้มนะครับผมก็ทำการกดเข้าไปปุ๊บภูเขาก็จะสั่นแบบนี้นะครับผมนั่นก็คือประตูมันเปิดนะครับผมอ่ะหลังจากที่ประตูเปิดเสร็จ ให้เรากลับมาเติมออกซิเจนก่อนนะครับผมแล้วก็ทำการเดินมาอ่าตรงหลังผู้ดูแลเกาะนะครับผมนี่ เดี๋ยวปีนขึ้นไปก่อนนี่ตรงนี้นะครับผม หลังผู้ดูแลเกาะเลย อ่าเดินมาตรงนี้นะผมจะมีรั้วนะครับผมให้เราทำการกระโดดนะครับผมแล้วก็กดเครื่องร่อน อ่าบินมาด้านขวานะครับผมเราจะเห็นต้นสนต้นหนึ่งนะผมต้นใหญ่ๆสีเขียวแบบนี้เลย ให้เราทำการบินไปลงตรงต้นสนนะครับผมตรงนี้จะเป็นประตูอ่าไปซื้อเบ็ดนั่นเองนะครับผม อ่ะกดกระโดดลงมานะครับผมตอนแรกประตูมันยังไม่เปิดนะครับผมตอนนี้มันเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะเดินเข้าไปเลยอ่ะถ้ำคล้ายๆเหมือนถ้ำโบราณเนาะ ที่เราไปคราฟเบ็ดกันนะครับผมอ่ะ กดเข้าไปนะครับผม โอเคตอนนี้ลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ อ่านู่นไงนะครับผมจะเป็นเบ็ดที่เราตามหานั่นเองนั่นก็คือเบ็ดที่แพงที่สุดในเกมณตอนนี้นะก็ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น เหรียญนะครับผมเบ็ดอะไรไม่รู้โคตรแพงมาดู status กันนะครับผมความเร็วรอบอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นะผมโชค สองร้อยยี่สิบห้า ควบคุม ศูนย์จุดสอง ความยืดหยุ่น สามสิบ รับน้ำหนักได้ infinity นะครับผมอ่ะทำการกดซื้อไปเลยนี่โอ้โหกดทีเดียวจนเลยเว้ย โอเคนะผมนี่จะอยู่ช่องสุดท้ายพอดีนะมาดูกันนะครับผมอ่ะรูปร่างของเบ็ดก็จะเป็นสีทองนะผมแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์แล้วก็จะมีปีกแบบนี้โอ้โหโคตรสวยเลยนะครับผมมาดูว่าจะคุ้มค่าหรือเปล่าเป็นเบ็ดที่แพงที่สุดเลยนะผมเพื่อนๆคนไหนได้แล้วก็สามารถมาคอมเมนต์ได้นะครับผม